พิเศษ7ต้นเลย นะแล้วก็สง่างามทุกต้นด้วยชักเรียนกันเก่งครับชักเรียนกันเก่งแต่เสียอย่างเดียวเอาพ่อแม่มารวมกัน นะเดี๋ยวจะกลายเป็นกระเทยเป็นทอมเป็นดี้เพราะอย่างนี้เนี่ย นะเอาพ่อแม่มารวมกันหมดเลย นะสีเงินคือพ่อสีทองคือแม่ต้องแยกแล้วมันจะสวยเขาเรียกว่าเรียบร้อย นะเรียบร้อย ตามมาทางนี้จ้ะนะปักนั้นเสร็จสับเดี๋ยวมาสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์แล้วเราปิดทองก็คือโบสถ์ของเราเราได้สร้างแล้ว ครับพระป่าลอยฟ้านี่คือบุญโบสถ์ครับเรามางานโบสถ์ก็ต้องสร้างโบสถ์แล้วเราไปปิดทอง นะถือว่าได้เป็นเจ้าภาพร่วมในการสร้างสิงห์สยามงามสง่าพระโหฐานตะการตาตั้งตางานอยู่ในเขตพุทธาวาสนามวัดหนองกุ่มแห่งนี้ครับ และก็อย่าลืมนะครับกองบุญกองกุศลด้านใน นะครับตั้งแต่มีดตัดหวายมีดยักษ์มีดใหญ่มีดมหามงคล ท่านหยิบผ้าสามสี นะกั้นใจผูกผ้าสามสีเงื่อนเป็น แล้วก็กั้นใจเดินลอดเอามือสัมผัสคานครับตัดทุกโศกโรคภัยทั้งสิ้นมวล
ตั้งใจมาก
นะเข้าไปข้างในถึงในโบสถ์
ตั้งใจมาก
จะมีพระไตรให้ท่านก็ถวายพระไตร นะปกติจะมีพระไตรปิฎกแต่ที่นี่พระไตรปิฎกมันหนาครับเราก็เลยให้นึกเอาสมมติเอาพระไตรปิฎกอยู่ในโบสถ์แล้วแต่เราไม่ได้พ่วงกับพระไตรเพราะว่ามันหนาครับนี่คือเรื่องจริงนะครับมันหนานะปกติถ้าใช้ฉบับประชาชนแต่พระไตรปิฎกที่นี่เป็นของดั้งเดิมมันเลยหนา ยกไม่ไหว นะยกกันไม่ไหวก็ให้สมมุติเอาว่าพระไตรปิฎกก็อยู่ข้างหลังนั่นแหละท่านก็ถวายพระไตรปะพรมน้ำพระพุทธมนต์นะแล้วก็เดินออกมา มาถึงลูกที่สองด้านหน้าพระอัญญาโกณฑัญญะนะเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพุทธศาสนาอยู่ทิศตะวันออกนะหันหน้าออกไปข้างนอกข้างขวามือก็พระมหากัสสปะนะผู้เป็นประธานสงฆ์ในการสลายร่างสังขารของพระพุทธองค์นะมาตรงนี้ที่เห็นตรงนี้ด้านข้างของทิศใต้ นะอัครสาวกเบื้องขวานะครับพระสารีบุตรไปมุมโบสถ์ด้านโน้นหลังโบสถ์ตะวันตกก็จะเจอกับพระอุบาลีนะวินัยกฎหมายนี่แหละต่างๆนักกฎหมายชอบมาขอพรที่ลูกนิมิตลูกนี้หลังโบสถ์ครับ นะเป็น คนรับใช้คนแรกในพุทธศาสนานามว่าพระอานนท์ นะครับอยู่หลังโบสถ์ต่อไปทางด้านโน้นนะทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นคือรูปหล่อนะคนที่รูปไม่สวย นะรูปไม่สวยรูปไม่หล่อจะต้องไปขอพรกับ พระอรหันต์ลูกนี้พระควัมปติหรือพระมหาสังกัจจายนะต่อไปฝั่งตรงข้ามตรงนี้ทิศเหนืออัครสาวกเบื้องซ้าย นะพระมหาโมคคัลลานะดับไฟนรกพวกที่เล่นของต่างๆนะเล่นสักเล่นของเล่นอะไรชอบมาขอบารมีคุ้มครองจาก นะพระมหาโมคคัลลานะดับไฟนรกได้สุดท้ายนะหนูๆน้องๆเรียนไม่เก่งปัญญาทึ่งปัญญาดื้อนะชอบดื้อชอบอะไรพ่อแม่ก็จะมาขอลูกนิมิตลูกสุดท้ายลูกที่9พระราหุลบุญญฤทธิ์ครับนำเป็นสามเณรองค์แรกในพุทธศาสนาก็ขอเชิญกันเลยชาวมาใหม่ๆดอกไม้ธูปเทียนด้านโน้น กับสร้างโบสถ์ก่อนจะเข้าโบสถ์สักใบไหวไหมจ๋านะคะขอบารมีสักใบหนึ่งเป็นเจ้าของโบสถ์เราจะได้ไปปิดทองในโบสถ์ที่โบสถ์ของเราครับ นะครับและกองบุญกองกุศลรอบๆโบสถ์ยังไงแม่จ๋าพ่อจ๋าก็แวะก็เวียนก็ไปร่วมบุญกันก่อนจะมากจะน้อยไม่เป็นไรนะมันเกี่ยวเนื่องกับตัวเราทั้งหมดทั้งสิ้นครับ นะมันเกี่ยวเนื่องกับตัวเราบุญลงศพก็เช่นเดียวกันครับนะตัดกรรมคนเราเกิดมานะมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยมาวัดคนที่บ้านบ่นกลับไปบ้านคนที่บ้านชอบว่าชอบหาแต่เรื่องมาใส่ตัวนั่นแหละดวงมันตกกลับไป ลดวิบากกรรมทำบุญกับโลงศพครับ นะทำบุญกับโลงศพเสร็จแล้ว12ราศีนะให้คุ้มครองปกปักรักษาให้เทพคุ้มครองเราให้สัตว์คุ้มครองภัยให้คำอธิษฐานใดๆจงมานะปกปักนะดูแลตัวเราเชิญนะครับสร้างโบสถ์ก่อนนะครับพี่สาวพี่ชายจ๋า นะวันนี้วันดีวันสีสิ้นปีแล้ว นะสิ่งไหนไม่ดีเราก็ทิ้งเสียละเสียก่อนเที่ยงคืน นะยกเว้นคนข้างเคียงห้ามทิ้งนะถ้าทิ้งก็เรื่องใหญ่เลยก็บอกนะทิ้งอย่างอื่นครับนะทิ้งจากกิเลสแห่งความเศร้าหมอง นะพรุ่งนี้รับสิ่งที่ดีครับรับสิ่งที่ดีเอาคณะนั้นรีบไปไหนจ้า นะดอกไม้ปรุงแต่งหรือยังคะได้เขียนชื่อนามสกุลหรือยังคะถ้ายังไม่เขียนกลับหลังท่าน นะได้ร้อยเข็มพันได้หรือยังจ้าเดินไป ร้อยเข็มพันได้หรือยังจ้า ถ้ายังนะครับกลับหลังมาก่อน กลับหลังมาก่อน
ก่อนจะไปใช้สตางค์ก่อนจะไปใช้สลา
เชิญเลยนะครับนะทุกท่านทุกคนนะครับมีโอกาสแล้ววันนี้ทำบุญกันให้เต็มอิ่มเลย นะเรารอดแล้วใกล้จะรอด1 ปีแล้วนะยิ้มแย้มแจ่มใส สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงครับ
คุณแม่เนาะ
แต่โฆษกจะไม่รอดแล้ววันนี้ แมลงวิ่งเข้าปากเสียงเปลี่ยนเลยโอ้โหคือออกไม่ได้เลย ใครที่เลย นะแมลงวิ่งเข้าปาก
คนมายก
นะเป็นพันไร่เป็นร้อยร้อยไร่ไม่อยู่มาอยู่ในปากโฆษกนั่น ก็คือเลยเสียงหายไปเลย
ขยับเดินหน้าขึ้นมาเพราะเรียก
เกือบไม่รอดปีใหม่แล้ววัด